ทุกคนครับนี่คือ Ninja Office Show
Ninja Office Show ส่งความสนุกบุกถึงออฟฟิศคุณ
ถูกต้องครับรอบนี้เนี่ยมาส่งความสุขกันที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะอาคาร บี นะครับยิ่งใหญ่อลังการเสมือนอยู่ Impact Arena เพราะมีคนดูทั้งชั้น หนึ่ง ชั้น สอง ชั้น สาม ชั้น สี่ และชั้น ห้าด้วย
เออ
นะครับ แล้วก็ยังมีบูธผู้สนับสนุนอีกมากมายเลยครับที่มาสร้างความสุขให้กับชาวศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะวันนี
ใช่แล้ววันนี้ของแจกของแถมมากันเพียบ
้ แล้วขาดไม่ได้ครับรางวัลใหญ่ของเราในงานนี้
สมาร์ทวอชนั่นเอง
ยินดีด้วยนะครับกับผู้โชคดีนะครับเห็นไหมครับแค่มาร่วมงานกับเราก็มีสิทธิ์รับรางวัลใหญ่ไปแถมวันนี้ครับยังมีความสนุกชุดใหญ่มอบให้ครับผม
ใช่แล้วค่ะ นอกจากความสนุกแล้วเรายังมีหมอหล่อ Perfection วันนี้เราเจอกับคุณหมอฟูคุณหมอด้านความงามโดยเฉพาะ
สวัสดีครับ ผมหมอฟู่นะครับ จากทีมหมอหล่อ Ninjaperfection นะครับออฟฟิศไหนนะครับที่อยากจะร่วมงานสุด exclusive อย่างนี้ คอยติดตามได้เลยนะครับ
และก็นอกจากนั้นครับวันนี้ความสนุกของเราครับกับศิลปินที่มาเยือนศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะครับวันนี้ Ninja Office Show ได้รับเกียรติจากพี่นัทมีเรีย
สำหรับความรู้สึกในวันนี้นะคะ ดีใจมากๆค่ะสำหรับ Ninja Office Show ในวันนี้นะคะ ก็คนดูเยอะมากนะคะ แล้วก็น่ารักแบบได้ใกล้ชิดกันมากๆเลยนะคะ ยังไงก็อยากให้ทุกๆคนนะคะ ติดตามกันอีกนะคะ ว่าครั้งหน้านะคะ ทาง Ninjaperfection นะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ มีความสุขในทุกๆครั้งนะคะ อย่าลืมติดตามชมกันต่อนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บอกเลยว่าสนุกสุดๆ แล้ว energy พี่นัทคือดีมาก
นี่แหละครับก็คือภาพความสนุกของ Ninja Office Show ครับคราวหน้าจะไปที่ไหนติดตามให้ดีครับ และนี่ก็คือ Ninja Office
Ninja Office Show ส่งความสนุกบุกถึงออฟฟิศคุณ
นะวันนี้เรามาบุกกันถึงอาคารสินสาทรกันเลยทีเดียวครับ
และแน่นอนค่ะวันนี้เรามาพร้อมกับกิจกรรมมากมายจากเหล่าสปอนเซอร์ใจดี
เรียกว่าอัดแน่นนะฮะของฟรีของแถม
ครับ
ของราคาพิเศษแล้วก็ของคุณภาพทั้งนั้นเลย
และที่สำคัญวันนี้นะคะ มาลุ้นรับสมาร์ทวอทสุด cool เพียงแค่ลงทะเบียนรับพาสบุ๊กกันกับกิจกรรมของ Ninjaperfection ของเรา นอกจากนี้ค่ะ เรายังมีหนึ่งในทีมหมอหล่อ Perfection คุณหมอกิจก็ได้มาให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับสาวๆ ในเรื่องของสูตินรีเวชด้วย
ครับ สวัสดีครับ ผมหมอกิตสกิทาม่วงไหมทองนะครับ วันนี้มางาน Ninja Office Show นะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมดีๆ ที่มีทั้งความรู้ความสนุกนะครับรู้สึกดีใจมากเลย แล้วก็สนุกมากนะครับ
แล้วก็แน่นอนครับความสนุกชุดใหญ่บนเวทีของเรา
ต้องบอกว่าเป็นมินิคอนเสิร์ตแบบอัดเต็มความสนุกแบบไม่มินิกับพี่ไอซ์ศรัณยู
ย่านะฮะดูสิครับทุกคนเต้นพร้อมเพรียงกันมากๆเลย
สวัสดีครับไอซ์ ศรัณยูนะครับ วันนี้ดีใจมากนะครับ ได้มาร่วมงานกับ Ninjaperfection นะครับ กับการได้มาทัวร์ออฟฟิศในวันนี้นะฮะทุกคนแบบน่ารักมากนะครับ เป็นช่วงเวลากลางวันที่ทุกคนได้มาฟังเพลงกัน แล้วก็ได้มาเจอกับสิ่งดีๆ ที่ทาง Ninjaperfection เตรียมมาให้กับทุกคนนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ กับกิจกรรมต่อๆไปของ Ninjaperfection นะครับ ว่าจะไปบุกออฟฟิศไหนอีกนะครับ